สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ เดียว เรียลอมูเลต นะครับ อ่าเนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดนะฮะผมก็เลยมีโอกาสได้ ทำคลิป อย่างต่อเนื่อง หน่อย นะหลังจากเสร็จภารกิจอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ผมมีพระสวยๆองค์แชมป์ๆมาให้ได้รับชมกันนะครับก็ เป็นพระที่ เรียกได้ว่า เป็นพระประจำจังหวัดบ้านเกิดของคุณพ่อ นะ นครสวรรค์นะสายนครสวรรค์นะครับแต่อย่างที่บอกไปนะที่ผ่านมาเนี่ยคือ ที่ผมหายไป จากกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะฮะเพราะว่าไปเล่นพระสายนครสวรรค์อยู่ นะ ทีนี้เนี่ยคือ ไปหลง ความสวยงามพุทธศิลป์นะครับของหลวงพ่อพรหมเพราะว่า ใช้มานานละองค์นี้คือเป็นองค์แชมป์นะฮะ นี่ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ นำมาบันทึกภาพ ด้วยกล้องใหญ่นะครับ ดี เอส แอล อาร์ ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปนะฮะ วันนี้ผมมาทำคลิป นี่ จริงๆคือว่าทำก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเป็นถุงซิป ถุงซิปที่ว่าเขาติดแบบว่ากันอากาศเข้าเลย แล้วผมก็ได้มีการแกะออกมา เพื่อ เอ่อบันทึกภาพเอาไว้ นะครับ วันนี้เนี่ยก็ขอให้อยู่ในถุงซิปแบบนี้แล้วกันนะฮะ องค์นี้ก็มีความสวยงามมากนะครับเพื่อนๆครับ ได้ครอบครองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ได้ครอบครองมาสักระยะหนึ่งแล้ว นี่ให้ดู ขอบข้าง นะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ คือผิวสวยนะครับองค์นี้ เหรียญครั้งที่สองนะครับหลวงพ่อพรหม อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับพ่อผมไม่เป็นคนตาคลีนะฮะ ผมก็เลยชอบ พระในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เช่นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์นะผมบ้านเกิดผมอยู่ที่นั่นก็เลยชอบหลวงพ่อทบด้วย นะอาจจะ ได้เห็นพระหลากหลายกันหน่อย นะแล้วก็สายเหนียว ต่างๆนะครับเช่นหลวงปู่ทวดอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเล่นสายเหนียว นะครับ เล่นเรื่องเมตตามหานิยมแต่ว่าใครเข้ามาก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วย นะ เพราะว่าจะเน้นในเรื่องของพุทธศิลป์การสะสมศึกษาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน นะครับวงนี้เนี่ยโอ้โหสวยฮะดูสิฮะสวยมาก ดูจมูกจมูกนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ นี่ เดี๋ยวผมมีเหรียญปีเอ่อ เก้าสิบนะฮะ แดงแป๊ดเลยสวยมากเพิ่งได้มา จากพี่ท่านหนึ่งนะซึ่ง เอ่อเป็นเจ้าของพระที่นิสัยดีมากให้ความรู้ในการศึกษาสะสม หลวงพ่อพรหมนะครับผมก็จะเรียกท่านถ้าเกิดว่าในออนไลน์เนี่ยผมจะ ให้เกียรติท่านนะครับเป็นเป็นครูเป็นอาจารย์ เพราะว่าท่านก็จะมีการส่งภาพให้ผมเนี่ยมาศึกษาเรื่อยๆนะครับจุดแยกแยะต่างๆจุดจ่ายตังอะไรอย่างนี้นะฮะ อืม ส่วนเหรียญนี้ผมได้จากพี่คนหนึ่งมานะครับ นะ ไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิปสักเท่าไหร่วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปนะฮะ เป็นเหรียญที่มีความสวยมาก ประกวดได้รางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ได้รับรางวัลมาที่หนึ่ง นี่ ดูฮะแสงมตินี่คือคมกริบเลยนะ คมมาก อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็ไหนๆนะครับก็ เปิดมาให้ดูเลยแล้วกัน นี่ งดงามไหมครับ งดงามไหมนี่คือด้านหน้านะ ดูด้านข้างนะครับดูขอบตัดนะครับขอบตัดนี่สีรุ้งอยู่เลยฮะ ขอบตัด ด้านหลังนะครับ เหรียญครั้งที่สองนะครับ วิบวับวิบวับนะฮะ ห่วงเดิมๆมาอยู่เลยอ่าด้านข้างอีกอีกข้างหนึ่ง เหรียญนี้เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆว่าก็ยังพอหาเช่าได้นะครับเพราะว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยโอ้โหราคา ไปไกลมาก แต่ต้องยอมรับนะฮะในยุคนี้เนี่ยคือ ก็มีหลายๆเหรียญนะครับจับต้องได้นะ จับต้องได้ ลงกล้องให้ดูนะฮะ ดูครับความงดงาม ผิวเดิมๆนะฮะ ผิวเดิมๆเลย นี่ ห่วงเดิมๆนะครับ ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะฮะ หลวงพ่อพรหมจังหวัดนครสวรรค์นะครับบางทีเนี่ย ผมอาจจะเบลอๆพูดผิดพูดถูกเป็นหลวงพ่อเดิม <laughs> เคยมีเหมือนกันนะเพราะว่า เราก็ไปเล่นสายนั้นอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะครับ ผมเล่นสองสี่แปดสองอยู่นะฮะ อ่านี่ลองลงกล้องญี่ปุ่นนะฮะ ผมทดสอบ กล้องอยู่ด้วย อ่า ดี สี่สิบ นะฮะ นี่ตัวที่ อายุเก่าแก่ สวยนะเหรียญนี้สวยมาก ก็สมศักดิ์ศรีนะครับที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ เห็นไหม อาจจะเห็นผมมีการปรับเปลี่ยนกล้องหลายๆตัวนะครับ เพราะว่ายังไม่ถูกใจสักตัวนะฮะ ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับ เนี่ยพอมาลงกล้องกับสมาร์ทโฟนแล้วบางทีสีมันเพี้ยนน่ะ เออ แต่ว่าผมเนี่ยใช้ไฟนะ ผมก็วัดแสงไปแล้วเนี่ยห้าหมื่น ประมาณห้าหมื่นห้าเคล พอลงกล้องนี่สีเปลี่ยนเลย เพื่อนๆคนไหนนะครับ เอ่อคุณใช้แสงยังไงเนี่ยแนะนำผมได้นะ เนี่ย สวยมากครับสวยมาก องค์จริงคือสวยจี๊ดนะฮะ ผงผิวเนี่ยสวยมากเลย ก็ประมาณนี้ครับเอามาให้ได้รับชมกัน นี่ดูขอบข้างเอาไว้ การสะสมนั้นนะนอกจากพิจารณาพิมพ์ ดูใบหน้าดูจมูกจมูกอะไรแล้วนะฮะผิวพรรณของพระ นะครับความคมชัด ก็ต้องดูขอบข้าง ขอบข้างก็ต้องดูด้านหลังอีกนะครับหมูนี่วิบวับวิบวับเลยนะ แล้วก็ผมมี หนึ่งสอง เสมาเต็มองค์หนึ่งสองอยู่องค์หนึ่งที่แบบสวยจี๊ดเหมือนกัน ได้มาพร้อมกันนะครับโอกาสครั้งถัดไปก็คงเดี๋ยวจะมา เอามาได้ได้ชมกัน นะครับ ก็ยังเป็นองค์ประจำกายด้วย นะเอาไว้เป็นคอลัมน์องค์ประจำกายแล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะเจอกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ